สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลูกแก้วก็พาทุกคนมาดินเนอร์ ชมวิวบนเรือแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ในราคาไม่ถึงหลักพันนะคะ บรรยากาศดีมากวิวสวยมากเลยค่ะ และทางเรือนะคะก็มีบุฟเฟ่ต์นะคะ อาหารทะเลเยอะแยะมากเลยค่ะ มีทั้งโซนเนี่ยนะคะ โซนของคาวนะคะ อาหารเยอะแยะมาก จนเลือกรับประทานไม่ถูกเลยค่ะ มีพี่ๆพนักงานนะคะ ยืนดูแลแต่ละจุดเลยนะคะ นี่นะคะแซลมอนซาซิมิค่ะ พี่พนักงานหั่นให้สดๆเลยค่ะ แล้วนี่ก็คือโซนกุ้งดองนะคะซีอิ๊วตัวใหญ่มาก นี่โซนผลไม้นะคะ พวกยำนะคะ เยอะแยะมากจนเลือกรับประทานไม่ถูกเลย นี่ค่ะโซนของโปรดของลูกแก้วเองนะคะ เป็นของหวานนะคะ นี่โซนขนมหวานไทยนะคะ เยอะแยะมากเลยค่ะ น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ นี่ลูกแก้วก็จัดแซลมอนซาซิมิมาทานจุกๆไปเลย แห่ขอตัวไปรับประทานอาหารก่อนนะคะ
Changes, even when we're old. Remember that I told you I found my way back home.
วิวดีมากเลยใช่ไหมคะ มีดนตรีสดให้ฟังกันด้วย มีใครอยากมาดินเนอร์แบบลูกแก้วไหมคะ จองผ่าน @begoodtime นะคะ แล้วบอกว่ามาจากช่องทางของลูกแก้วนะคะ จะมีโปรโมชั่นดีๆ ส่วนลดให้ด้วยนะคะ